สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพค่ะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์สามไม้เท้า ไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการงาน การกระตือรือร้นนะคะ ความขยันนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางคนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไปแถวแถวชายฝั่งนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานตั้งบูธ งานอีเวนต์เกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าสามไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับงานติดต่อสื่อสารเจรจานะคะ งานโลจิสติกได้นะคะ หรือบางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนั่นเองนะคะ สี่ดาบนะคะนะบางคนอาจจะกำลังรอคอยนะคะ รอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าบางคนเรียกว่ารอคอยงานนั่นเองนะคะ สี่ดาบนี้เรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอคอยประคับประคองรอเวลารอโอกาสนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะต้องมีในเรื่องของการอ้อนวอนขอนะคะนะขอขอความช่วยเหลือจากใครบางคนนั่นเองนะคะ รวมถึงสี่ดาบอาจจะมีในเรื่องของคำว่าข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยค่ะ หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ ไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวในวันนี้นะคะ แต่ถ้าคิดนะคะนะแล้วไม่ลงมือทำความสำเร็จไม่เกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของแนวคิดสิ่งต่างๆที่ดีแต่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆ ด้วยด้วยสถานการณ์ด้วยสิ่งต่างๆรอบข้างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีในเรื่องของวางแผนวางแผนนะคะนะวางแผนงานสิ่งต่างๆเอาไว้ก่อนนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าใครที่มีงานทำอยู่แล้ว อันนี้การงานยังมีความมั่นคงดีนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งย้ายนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ทนทำไปก่อนค่ะ ส่วนการค้าขายเนี่ยบางครั้งมันอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไปบ้างนะคะ ลองมองหากลยุทธ์ใหม่ๆนะคะ โปรโมชั่นใหม่ๆนะคะทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวออกไปนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ สื่อเข้ามาช่วยด้วยค่ะ ส่วนการเงินเนี่ยเช้าวันอาทิตย์นะ เรียกว่าวันนี้การเงินเจ็ดถ้วยนะคะ อาจจะหมดไปกับข้าวของสุรุ่ยสุร่ายช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ หรือบางคนอาจจะหมดไปกับค่าอยู่ค่ายานั่นเองค่ะ ก็เรียกว่ารายรับนี่ไม่ค่อยจะพอกับรายจ่ายสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภถามว่ามีไหมตัวเลขมันเยอะนะ ลองดูสักตัวก็แล้วกันนะคะ ตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากคนป่วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันหันมาปรับความเข้าใจกันค่ะ พูดคุยกันนะ เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะ ความรักอย่ามีทิฐิต่อกันนะคะ เพราะชาววันอาทิตย์ความรักช่วงนี้มันดูเงียบๆดูเหงาๆนะ ดูห่างเหินกันไปนะคะ ส่วนคนโสด คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะ แต่คุณก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับใครนะคะ เรียกว่ายังอาจจะแบบยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผย คุณคาดหวังในเรื่องของอนาคตในเรื่องของงานมากกว่าค่ะสุขภาพชาววันอาทิตย์ อันนี้ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกช่องปากช่องฟัน บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดเมื่อยบ่าไหล่นั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขสี่ และเลขเจ็ดค่ะ สำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ได้ไพ่หกถ้วยนะคะหกถ้วยนี่เรียกว่าอยู่กับบรรยากาศเก่าๆซ้ำๆเดิมๆนะคะนะหรือหกถ้วยอาจจะในเรื่องของการค้าขายนี่ลูกค้าเก่าๆแวะๆเวียนๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดนะคะ รวมถึงหกถ้วยบางคนได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่าได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเก้าถ้วยนะคะ กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ รายล้อมไปด้วยของกินนะคะ เรียกว่าไปไหนมาไหนนี่ชาววันจันทร์มักจะมีของติดไม้ติดมือนะคะนะไปอยู่ตลอดด้วยค่ะ การงานมีความมั่นคงนะคะ ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนรอบข้างจากเพื่อนร่วมงานนะคะ การงานก็เรียกว่าค่อนข้างจะราบรื่นนะคะ ในวันนี้มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะ เกื้อหนุนกันนะคะ ในเรื่องของการงาน รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของตำแหน่งหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา อันนี้ก็เรียกว่ายังได้รับความเมตตาเอ็นดูเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนในเรื่องของการค้าขายวันนี้อาจจะมียอดออเดอร์ที่ดีรายได้ที่ดีคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามานะคะ การเงินชาววันจันทร์หมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยนะคะ อุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวเรียกว่าชาววันจันทร์ภาษีสังคมเยอะนะคะสามถ้วย อาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานพบปะงานเลี้ยงรุ่นนะคะ หรือว่าทานข้าวกับครอบครัวนั่นเองนะคะ แต่ก็เรียกว่าการเงินนี้หาเก่งนะคะ การเงินไม่ติดขัดมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงินค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่า happy มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกัน บางคนอาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกัน พาคนรักพาครอบครัวไปเปลี่ยนบรรยากาศทานข้าวนอกบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคนโสดเนี่ยคุณมีคุณมีคนคุยนะ โสดแบบมีคนคุย โสดแบบมีคนคบนะคะ โสดแบบมีคนอุปถัมภ์เลี้ยงดูนะคะ เรียกว่าโสดไม่ค่อยสนิทนะคะ ก็เรียกว่าบางคนอาจจะเป็นความรักที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยสถานะได้ด้วยนะคะ ความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะ return กลับมาด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันจันทร์นะคะ ช่วงนี้กินเก่งทานเก่งระวังโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ และไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมักจะส่งผลในเรื่องของการแพ้ฝุ่นแพ้ละอองด้วยนะ ที่หลับที่นอนนะคะ ห้องหับเก็บกวาดทำความสะอาดให้ดีนะคะ ตัวเลขเก่าๆจะให้โชคค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขเก้าและเลขสามค่ะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารหกไม้เท้านะคะ การงานมีความโดดเด่นธุรกิจกิจการนะคะ ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ หกไม้เท้านะคะ เรียกว่าช้าๆจะได้พาเล่มงามนะคะ แปดถ้วยทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะ บางคนทำงานกันแต่เช้ามืดกว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่นนะคะ บางคนทำงานเข้ากะควงกะ บางคนค้าขายอาหารโต้รุ่งได้นะ ค้าขายช่วงเช้าช่วงค่ำๆนะคะ แปดถ้วยนี้ทำงานหนักนะคะ ไม่มีเวลาได้พักได้ผ่อน รวมถึงแปดถ้วยบางคนมีดวงของการเดินทางออกต่างจังหวัดเดินทางลงพื้นที่เดินทางกลับบ้านนะคะ แปดถ้วยบางคนอาจจะเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะ เดินทางช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆนั่นเองนะคะเรียกว่าคิงถ้วยนะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ในช่วงนี้ชาววันอังคารคิงถ้วยบางคนอาจจะกำลังคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาคิดถึงเรื่องราวสิ่งต่างๆ อาจจะมีในเรื่องของการวางแผนงานสิ่งต่างๆด้วยนะคะ การงานนะคะมีความโดดเด่นมีความมั่นคงนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ ใครที่รองานอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี การค้าการขายช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆไปบ้าง แต่ก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้อาจจะดูน้อยๆกันนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันทำให้ความรักในช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างเท่านั้นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณไปแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของอยู่แล้วนะ หรือคุณอาจจะไปแอบถูกใจใครแต่ไม่กล้าที่จะจีบนะคะ ไม่กล้าที่จะแสดงตัวตนนะคะ ก็เรียกว่าเป็นได้แค่คนแอบมองค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันอังคารนะคะ วันนี้เรียกว่าสุขภาพเนี่ยเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อาจจะมีเรื่องของความดันไมเกรนวิงเวียนศีรษะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันจะให้โชคค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขแปด และเลขห้าค่ะ สำหรับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธสามดาบเลยนะ เจ็บปวดใจทุกข์ทรมานใจนะคะ สามดาบนี้เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวทุกข์ๆนะคะ เรื่องราวเครียดๆเข้ามานะคะ เห็นไหมฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจนะคะ สภาวะอากาศช่วงนี้ชาววันพุธดูแลสุขภาพด้วยนะ สามดาบบ่งบอกในเรื่องของภูมิแพ้นะคะ เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบาย บางคนเป็นโรคปอดนะคะ ปอดชื้นปอดบวมนะคะ หรือว่าบางคนนี้หายใจติดๆขัดๆนะคะนะ เรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นสามดาบนะคะไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักเลยนะคะ ชาววันพุธ Tower นะคะสามดาบ Tower ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปัญหา มีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆปัญหาที่มันดูยืดเยื้อเรื้อรังนะคะ เรียกว่าบางครั้งเหมือนหอกข้างแคนะคะทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ และไพ่ Tower วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีมีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะคะไพ่ Tower นี่ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ฟืนไฟก็ต้องระมัดระวังค่ะหกเหรียญนะคะนะแต่ก็เรียกว่ายังมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือนะคะ หรือยังมีคนที่เขาเรียกว่ายังเข้ามา support ชาววันพุธอยู่นั่นเองนะ เรียกว่าไพ่หกเหรียญเนี่ยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการให้คำแนะนำการได้รับคำปรึกษานะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากคนที่เขามีความรักมีความห่วงใยเรานะคะ การงานเนี่ยมันมีความเหนื่อย มีความเครียด มีความกดดัน มีความอึดอัดทำอะไรก็ดูเหมือนกับเครียดไปหมดนะคะทำอะไรก็ดูไม่ถูกใจคนรอบข้างนะคะ กังวลนะคะ แล้ว Tower เนี่ยระวังในเรื่องของพวกเอกสารนะคะ เอกสารตกหล่นสูญหายต้องเคลียร์ใหม่ต้องจัดการใหม่ต้องรื้อต้องค้นนะคะ เรียกว่าบางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของการนัดกับลูกค้าเอาไว้แล้วถูกยกเลิกถูก cancel ได้นะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำสั่งยกย้ายนะคะ แบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ แต่ทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะคะ ย่อมมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นรออยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นชาววันพุธวันนี้สิ่งที่ไพ่เตือนก็คือในเรื่องของคำพูด เพราะว่าบางครั้งชาววันพุธคุณเป็นคนที่พูดจาผงผางพูดจาตรงนะคะทำให้เรียกว่าก็ไม่ได้ส่งผลดีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นิ่งได้ต้องนิ่งนะคะ เป็นผู้ฟังนะคะ ดีกว่าเป็นผู้พูดค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันพุธนะหกเหรียญเนี่ยการเงินค่อนข้างจะหมุนเวียนนะ ได้มาจ่ายไปนะคะ มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินบางครั้งรายรับไม่พอกับรายจ่ายนะคะ ไอ้สิ่งที่ไม่ได้คิดว่าจะเสียก็มีเหตุให้ต้องเสียบางคนหมดไปกับการซ่อมรถนะคะต่อเติมบ้านซ่อมบ้านนะคะนะบางคนมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บแบบไม่คาดคิดนั่นเองนะคะ แล้วถ้าให้ใครหยิบยืมเงินไปอันนี้บางครั้งอาจจะได้คืนยากนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือไปหยิบยืมเงินใครบางคนด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักชาววันพุธนะคะ เรียกว่าหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะคารมกันก็แล้วกันนะหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันนะคะ นิ่งได้นิ่งยอมได้ยอมเฉยได้เฉยนะคะ ปัญหาเก่าๆปัญหาเรื้อรังมันก็จะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ คุณอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆนะคะ ความรักครั้งเก่าๆที่ยังเจ็บปวดฝังใจยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครค่ะ สุขภาพไพ่เตือนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่พูดซ้ำนะคะ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆ อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขหก และเลขหกค่ะ ชาววันพุธวันนี้นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างนะ สร้างสุเหร่านะคะนะ สร้างโรงพยาบาล สร้างเมรุ สร้างวัดนะคะ สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัสสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญช่วงนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนนะคะ เรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆ ยังอยู่ในช่วงของคำว่าวิกฤตอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสี่เหรียญช่วงนี้ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์ด้วยค่ะ ไพ่เตือนในเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะ วันนี้การงานนะคะ ก็เรียกว่าจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบด้วยนะ ในเรื่องของการงานนะคะ อะไรที่เราไม่รู้ให้มีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ ให้กับตัวเองนะคะ หรือไพ่ Hermit นะ บางคนการเงินอาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรา อันนี้เรียกว่าส่งผลดีนะคะ เป็นการเป็นการที่ต่อยอดนะคะ ต่อยอดความรู้ให้กับตัวเองนะคะ รวมถึงชาววันพฤหัสช่วงนี้อาจจะอยู่กับตัวเองมากขึ้น รักสันโดษ รักสงบนะคะ ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ อยากจะอยู่กับตัวเอง อยากจะคิด อยากจะทบทวนสิ่งต่างๆ เรื่องราวนะคะ หรือว่าบางคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ ไพ่ Magician นะคะนะ Magician เนี่ยเรียกว่าสติปัญญาดีผู้รู้มีความสามารถนะคะ เฉลียวฉลาดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้าง มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำด้วยนะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับนักพูด นักบรรยายถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่น หรือบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษานะคะ เรียกว่าให้กับคนรอบข้างให้กับบุคคลอื่นนั่นเองค่ะ การงานนะคะก็เรียกว่ามีความมั่นคงดีผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดู ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ จากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี วันนี้ไม่ว่าจะไปติดต่อไปเจรจาอะไรนะคะ เรียกว่าจะจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไปอย่างที่ชาววันพฤหัสคาดหวังเอาไว้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าหาเก่งนะคะ หมดหมดหาได้การเงินไม่ติดขัดนะคะ เรียกว่าการเงินมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ หรือการเงินในวันนี้ของคุณอาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้การต่อยอดนะคะนะความรู้สติปัญญาให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ บางคู่อาจจะมีในเรื่องของการพาคนรักพาแฟนไปทำบุญร่วมกันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าโสดแบบมีคนคุยคุยคบคบแต่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ เรียกว่ามักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบปอดทางเดินหายใจนะคะ หายใจติดติดขัดขัดนะคะ ช่วงนี้หรือบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ด้วยนะ กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยลำไส้ไม่ดีลำไส้อักเสบนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินกันด้วยก็แล้วกัน ใครที่ชอบเสี่ยงโชค ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซี ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสี่ มีเลขเก้า และเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์ไพ่เจ็ดดาบเลยนะคะ วันนี้ทำอะไรดูลับๆล่อๆ มีลับลมคมในมีความลับมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่นะคะ แล้วไพ่เจ็ดดาบนะคะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรียกว่าไพ่เจ็ดดาบเนี่ยนะคะ ใครที่มีความลับอยู่อันนี้ก็เรียกว่าต้องระมัดระวังนะ แต่ไพ่เจ็ดดาบนะคะ โดดเด่นในเรื่องของทักะทักงานนะ เกี่ยวข้องกับงานนักสืบ งานสายลับ งานชิปปิ้งนะคะ รวมถึงเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ ดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ Temperance นะคะ มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ หรือไพ่ Temperance กับเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีดวงของการโยกย้ายแบบปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นนะคะ แต่ Temperance ถ้ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะห้าดาบนะคะนะห้าดาบนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ การมีปัญหากับหัวหน้างานกับผู้บังคับบัญชาจะกับคนรอบข้าง หรือกับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ ช่วงนี้ทำอะไรดูเหมือนติดติดขัดขัดนะคะ มีคนคอยขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดเวลานะคะ เรียกว่ารู้สึกเหมือนว่าทำอะไรไม่สะดวกเป็นไหมชาววันศุกร์นะคะ ไพ่ Temperance ขึ้นมาแล้วนะ ตัวคุณเองเนี่ยต้องรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้ทันกับสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะนะให้เข้ากับคนรอบข้างด้วยนะคะ อย่าเชื่อมั่นในอุดมการณ์ในอุดมคติมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าพวกดาบเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะคะ เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างยอมบ้างก็ได้นะคะ ตึงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีนะคะหย่อนเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดี การเอาชนะนะคะ บางครั้งชัยชนะนะคะ ก็อาจจะสร้างความทุกข์ให้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเดินสายกลางก็แล้วกันนะคะ ในวันนี้ชาววันศุกร์ แล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะ เรียกว่าคำพูดจะพูดอะไรให้คิดก่อนพูด คิดก่อนตามการตัดสินใจนะคะ หรือใครที่เหนื่อยกับงานเบื่องานอยากเปลี่ยนอยากออกอยากย้ายใจเย็นๆนะคะ มองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะกังวลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในองค์กรในหน่วยงานนะคะ รอดูก่อนเนาะว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ บางครั้งเราภาวะพะวงไปก่อนมันจะสร้างความเครียดให้กับตัวเรามากกว่าค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินนี้ค่อนข้างจะหมุนติ้วเลยนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนะคะ และไพ่เจ็ดดาบเนี่ยระวังในเรื่องของข้าวของตกหล่นสูญหายถูกลักถูกขโมยถูกฉกชิงวิ่งราวด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง Temperance เนี่ยเขาเรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะเงินหมุนนะคะนะบางครั้งหมุนไม่ทันด้วยนะ มันจะติดนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินก็ต้องจัดการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินสิ่งต่างๆให้ดีก็แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่ารักรักเลิกเลิกนะ ตัดกันไม่ขาดนะคะเอ่อเรียกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ ถ้าในเรื่องของความรัก แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ คุณคุยกับทุกคนนะคะ เป็นมิตรกับทุกคน แต่คุณก็ยังไม่ได้จริงจังกับใคร แต่อย่าไปให้ความหวังใครนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีในเรื่องของการที่แบบกลับมาต่อว่าคุณทีหลังได้นะสุขภาพชาววันศุกร์นะคะ วันนี้ชาววันศุกร์อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกนะคะ บางคนเป็นโรคกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ และส่วนใหญ่นะคะ ชาววันศุกร์ช่วงบ่ายช่วงไหล่จะตึงๆเป็นไม่เอ่ยนะคะนะ เรียกว่าเกิดจากความเครียดสะสมก็ได้นะ หรือว่าบางคนนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเขาเรียกว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน มึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะนะคะ เรียกว่าสุขภาพชาววันศุกร์วันนี้เกิดจากความเครียดทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ตัวเลขจากเอกสาร ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขสี่ และเลขห้านะคะ สำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญนะคะ ทำบุญกับคนพิการนะคะ ทำบุญกับคนยากไร้จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุมรอบคอบนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างมีเซนส์ด้วยนะ มีเซนส์มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ไพ่พระสังฆราชเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ รวมถึงไพ่พระสังฆราชเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรต้องเรียกว่าเข้าตามตอกออกตออกตามประตูนะคะ มักจะมีในเรื่องของคำว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเข้ามานั่นเองนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ คิดคำนวณในเรื่องของการเงินรอคอยในเรื่องของการเงิน หรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของรายได้ผลผลิตนั่นเองนะคะ เจ็ดเหรียญบางครั้งอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนในช่วงนี้นั่นเองค่ะ หรือบางคนนะคะ การเงินในช่วงนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินเรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ หรือไพ่ The Emperor เนี่ยถ้าการงานเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันอดทนหนักเอาเบาสู้นะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ ในสิ่งที่ตัวที่ตัวเองทำเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาตัวบทกฎหมายเข้ามานั่นเองค่ะ การงานมั่นคงดีได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรืออาจจะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญากันเกิดขึ้น หรือวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการตกลงข้อตกลงสิ่งต่างๆ งานประชุมนะคะ ซึ่งอาจจะดูเครียดๆนิดนึงนะคะสำหรับชาววันเสาร์ ส่วนในเรื่องของ การเงินเนี่ยนะคะก็เรียกว่าการเงินยังพอยังพอประคับประคองไปได้นะยังพอหมุนไปได้นะคะหรือบางคนอาจจะกำลังคิดที่จะลงทุนนะคะทำธุรกิจต่อยอดธุรกิจก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก็แล้วกันนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักนี้เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีคอยเกื้อหนุนคอยค้ำคูณเป็นที่ปรึกษานะคะคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำสิ่งต่างๆซึ่งกันและกันค่ะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะแต่อาจจะมีคนที่เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่ด้วยนะคะเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันเสาร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขเจ็ดและเลขสี่นะคะสำหรับเช้าวันเสาร์ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ